House View ของวิจัยเรานะครับดูว่าดัชนีปีหน้าเนี่ย น่าจะไปได้ถึงประมาณ 1,850 เหตุผลหลักเนี่ยเพราะว่าถ้าคิดว่าตัว อัตราส่วน PE ratio นะครับ เป็นประมาณ 15.3 เท่า ของ earning price ราคาเนี่ยเป็นประมาณ 15.3 เท่าของ earning เนี่ย แล้วอัตราการเติบโตซึ่งเป็น consensus ของ ดูจาก Bloomberg นะฮะที่โตประมาณ 15.3% เหมือนกันเนี่ย ตัวเลขนี้พอคำนวณออกมาเนี่ยตัวเลขจะใกล้ๆอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 1,850 ตัวเลขอันนี้เนี่ยตั้งอยู่บนสมมติฐานของ PE ratio ซึ่งคงที่นะครับ แล้วถ้าถามว่าตัว PE ratio นี่ของเราแพงไปไหม กรอบ PE ratio เราอยู่ประมาณ 4-22 ในอดีตนะครับ ถ้าดูจากตัวเลขของเราในขณะนี้ที่ประมาณ 15.3 ปีหน้าก็อยู่ใกล้เคียงกันก็ไม่คิดว่าจะอยู่นอกกรอบมากเกินไปนะครับ
มันต่างไส้ในมันต่างกับ
มันน่าจะต้องระวังจุดหนึ่งนะฮะ เดือนมกราเนี่ยเพราะตอนนี้นะฮะ มันขับเคลื่อนด้วยหุ้น LTF RMF ใช่ไหมฮะ ปกติเนี่ย มกราเนี่ย หุ้นจะลง ก็ต้องระวังในจุดนี้เพราะว่ามันจะมีแรงขายจากกองทุนเข้ามานะฮะต้องระวังในจุดหนึ่งเพราะ ประมาณมกราเนี่ยเพราะมันจะมีเท่าที่ทราบเนี่ยประมาณเป็นแสนล้าน จะขายออกมาเพราะฉะนั้น ถ้าหากเป็นไปได้เราก็ระวังณจุดนั้นหน่อยเพราะส่วนตัวตอนนี้ผมก็ระวังอยู่แล้ว
พูดถึงไหมคะ
นะฮะผมก็ไม่มีเงินกู้ฮะ ไม่มีเงินกู้ฮะก็ระวังอยู่แล้วเพราะ
ตอนนี้ลงทุนหุ้นสักกี่พอร์ตคะ
ณเวลา
เออสักกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตคะ
นะฮะ ผมเป็นเงินสดก็ประมาณ50นะเพราะส่วนหนึ่งผมไม่ได้ว่า 50% นะ50% 50% เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็ diversify เป็นที่ดินเป็นอะไรไปแล้ว